Kra Prow เว้ย โอ้โหเล่นในคอมไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้โห บอกเลยนี่คือความท้าทายความท้าทายความท้าทายขนาดหนักของ KraProw เอาแล้วนะครับผมนะฮะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม KraProw กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่ในเกมที่มีชื่อเกม โอเคชื่อเกมอะไรนะอ๋อ Speed Drifter นะฮะก็สำหรับเกมนี้นะครับผมก็เป็นเกมแข่งรถนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเทคนิคเนี่ยที่ผมจะมาสอนทุกคนในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของการ สำหรับใครนะครับที่แบบว่า มือถืออาจจะแบบเล่นแล้วกระตุกเล่นแล้วไม่ได้ดั่งใจไม่ถนัดมือหรือแบบมือถือเราไม่แรงมากขนาดนั้นนะครับเราก็สามารถมาเล่นเกมนี้ในคอมได้นั่นเอง นะฮะโดยที่ถามว่าเล่นในคอมมันโหดกว่าเล่นในมือถือไหมถ้าผมพูดตรงๆเลยเนี่ยประสิทธิภาพที่เล่นนะครับผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะน้อยกว่าคือปกติเนี่ยผมก็เล่นในมือถือไงแต่แล้วทีนี้เนี่ยผมอยากจะอัดให้ความรู้นะครับว่ามันก็เล่นในคอมได้แล้วก็ เล่นได้โหดเช่นเดียวกันเหมือนกัน นะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่ อ๋อลืมบอกไปนะครับอันนี้ผมมาเล่นในโปรแกรม Nox นะครับผมสำหรับใครที่อยากรู้ว่าโปรแกรม Nox คือโปรแกรมอะไรเป็นโปรแกรมที่จำลองนะครับเล่นเกมมือถือในคอมนะฮะโอเคก็คือทำนองนี้สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าโหลดโปรแกรม Nox อะไรยังไงก็ไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผม นะฮะโอเคเรามาดูที่การตั้งค่าปุ่มกันเลยดีกว่านะครับบอกเลยว่าผมตั้งค่าปุ่มได้แบบ น่ารักมากนะฮะโดยที่สำหรับการตั้งค่าปุ่มของผมนะครับก็จะมีดังนี้นะฮะทางซ้ายมือนะครับก็จะเป็นปุ่ม A กับปุ่ม D นะฮะเป็นตัวแทนของมือซ้ายของเรานะฮะปกติเนี่ยเวลาเราเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่นะครับในคอมในคอมหลักๆกับในคอมนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม FPS หรือเกมอะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็จะมีปุ่ม W A S D เพื่อเป็นการบังคับทิศทางหรือเป็นการเดินใช่ไหมอันนี้ก็เช่นกันฮะ อันนี้เป็นการบังคับทิศทางนะครับก็เลยตั้งเป็นปุ่ม A กับปุ่ม D นะครับผมแล้วก็สำหรับทางด้านขวามือก็เปรียบเสมือนมือขวานะครับโดยที่ผมตั้งค่าเนี่ยผมตั้งค่าเป็นปุ่มลูกศรหมดเลยนะฮะโดยที่ปุ่มดิฟนะฮะจะเป็นปุ่มลูกศรลงนะฮะเป็นตัวแทนของมือขวา นะครับแล้วก็ ปุ่ม ทางซ้ายนะฮะก็จะเป็นปุ่มของ Speed Boost ใช่ไหม เป็นปุ่ม Speed Boost ก็เป็นปุ่มลูกศรทางซ้ายแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใช้ไอเทมต่างๆนะครับเป็นลูกศรขึ้นบนแล้วก็ลูกศรขวามือนั่นเอง นะฮะโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับการตั้งค่าคีย์บอร์ดนะฮะ เราลองมาแง้นกันหน่อยดีกว่า อันนี้โหมดฝึกสอนนะครับผม ก็คือเราต้องใช้ double boost 2ครั้ง ถามว่ามัน ประสิทธิภาพนะครับเล่นในคอมกับในมือถือนะฮะก็ เล่นในมือถืออาจจะสะดวกกว่านะใช่ไหมใช่สะดวกกว่าแหละ มันก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะแต่ถามว่าโหดกว่าชาวบ้านเขาไหมก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ คือพูดง่ายๆว่ารถผมไม่ค่อยแรงนั่นแหละถ้าพูดตรงๆกันนะ <laughs> นะฮะจะสังเกตได้ยินเสียงนะคืออันนี้ผมเล่นในคอมจริงๆนะครับได้ยินเสียงคีย์บอร์ดไหมฮะ โอเคครับผม นี่เลย สามารถใช้ในตรงในตัดอะไรได้แบบปกตินะฮะเหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับ กดสูตรกดอะไรได้แบบปกติมากโอเค จบมือฝึกสอนแล้วนะฮะ ไปเราออกจากนี่เลยดีกว่า <coughs> เดี๋ยวผมจะไป test เล่นแข่งกับคนจริงๆนะครับเราจะมาดูกันว่าผมสามารถ เล่นในคอมสู้กับเล่นในมือถือได้หรือไม่นะฮะ เรามาดูกันนะไปที่ห้องแข่งหลักฮะผมไม่อยากลงทัวร์นาเมนต์นะครับตอนนี้ผมเล่นมาจนเลเวล22แล้วนะครับไม่เคยเติมเลยสักบาท นะครับโอเค เราไปที่แมตช์นะฮะ แล้วก็โซโล่ แล้วก็กดลุยเลย ไป คือ จะว่าไงดีล่ะ ถามว่ารถผมก็เสียเปรียบอยู่แล้วนะครับแล้วก็เล่นในคอมอีกนะฮะเราจะลองมาดูกันว่าเราจะสามารถเล่นได้ที่1ได้หรือเปล่า นะครับเอาตรงๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองขนาดนั้นหรอกนะฮะว่าผมจะได้ที่1นะครับ แต่ก็มีแววเป็นไปได้สูงอยู่นะฮะ โอ้โห แฟชั่น56พวกเทพทูทั้งหลาย นะครับคือรถผมเนี่ยเป็นรถแรงบีฮะแล้วก็เป็นรถแจกด้วย นะครับ ปีกที่ได้ก็สุ่มมานะฮะ <laughs> เขินจัง โอเคครับผม <coughs> มา บอกเลยว่าไม่ได้แดกกูหรอกมา ลุยรถวู้ มาเปิดเบิกเลิกมาได้ดีฮะเบิกเลิกมาได้ดีนะครับโดนเบียดยับเลยนะฮะ ไปครับผม แอนแอนแอน โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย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  speed ไปเลย speed ไปเลยโอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราจะแพ้คนอื่นไม่ได้ เออ อย่างไงล่ะอย่างไงล่ะอย่างไงล่ะ โอ้ชนอย่าชนนะอย่าชนนะ อย่าชนนะโอเคWC boost ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ โอเคครับติ๊บตรงนี้ฮะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ CW boost ไปเลยว้าว แอดแอนแอนแงน CW boost ต่อ โหถามว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเนี่ยเก็บในตัดได้ด้วยครับไปเลยครับจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เราสมควรที่จะได้แซงคนอื่นเขานะฮะถ้ารถเราไม่แรง ไปเลย speed ยาวๆไปครับ drift มันมาก drift ได้เปลืองมากฮะ เป็นการ drift ที่โคตรเปลืองโอเคไม่เป็นไรครับ ต้องเข้าใจว่ารถเราไม่ได้แรงเหมือนชาวบ้านเขา ไปเลย ไปเลยทาเคชิ แอนแอนแงนครับแงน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  ที่สองแล้วเว้ยเอาเว้ย KraProw เว้ย โอ้โธ่เล่นในคอมไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ โอ้โธ่ บอกเลยนี่คือความท้าทายความท้าทายความท้าทายขนาดหนักของ KraProw โอ้ยชนได้เลยจังหวะนี้อ๋อชิบหายแล้ว speed เลยแล้วกันไม่เอานะอย่าแซงแล้วนะ โอเคครับจะถึงเส้นชัยแล้วถึงเส้นชัยแล้วเรียบร้อย โอ้โห อุ้ย ได้ new record นะครับ นะฮะสถิติใหม่ซะงั้นนะครับเล่นในคอมครั้งแรก อ๋อ โอเคครับผมนะครับก็ ถามว่าเล่นช่วงแรกๆนะฮะก็คุยกันตรงๆนะครับเล่นช่วงแรกๆเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยชินหรอกครับนะฮะสำหรับการเล่นในคอมนะครับคือไม่ชินเลยนะฮะตาแรกที่ผมมากดในคอมผมก็ไม่ชินนะฮะแต่ผมก็พยายามหาปุ่มที่แบบ มันชินนะครับผม นะฮะก็โอเคก็ได้ปุ่มมาตามนี้แหละผมคิดว่ามันถนัดกับตัวผมมากที่สุดแล้ว นะครับผมโอเค นะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิป นะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผม เป็นการเล่นเกม Speed Drifter ในคอมนะฮะที่ อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศใครหลายคนได้นะแต่ก็นั่นแหละครับถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็ถามว่าเล่นในมือถือถามว่ามันก็สบายอยู่แล้วถ้าใครมือถือแบบว่า แรงๆอยู่แล้วเนี่ยก็จะเล่นได้มันมือหน่อยนะครับกดได้ถนัดหน่อยแต่ถ้าสำหรับใครเนี่ยที่มือถือกระตุกกระตุกเนี่ยคอมนะครับหรือโปรแกรมน็อกก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะฮะสำหรับการเล่น Speed Drifter ในคอมนะครับผมนะฮะคลิปนี้ทางน็อกและทางการีน่าไม่ได้จ่ายนะครับก็ หาค่าโฆษณาอยู่นะครับมาโฆษณากันได้โอเคช่างมันโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ See you again ที่เฮลราชการบ๊ายบายนะครับผมสำหรับ part หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เล่นยังไงให้โหดแบบไม่เติมนะฮะโอเคครับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ see you again ที่เฮลราชการบ๊ายบาย